กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่กับพ่อที่มีอาชีพค้าขาย แต่ด้วยความที่ผู้เป็นพ่อต้องการให้เขามีความรู้ จึงส่งลูกชายไปหาประสบการณ์กับพ่อค้าในเมือง ก่อนที่จะให้เขาได้เปิดกิจการเป็นของตัวเอง อยู่ต่อมาพ่อเขาก็ล้มป่วยหนัก และเสียชีวิตลง ชายหนุ่มรู้สึกว่าตัวเองช่างโชคร้ายนัก เบาคุณคิดว่า ตัวเองจะอยู่อย่างไร เมื่อไม่มีพ่อคอยให้คำปรึกษา แต่เมื่อชีวิตจะต้องดำเนินต่อไป ชายหนุ่มจึงได้ลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้อีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือว่าจะทำงานอะไรดี จึงจะมีเงินทองในการเลี้ยงชีพได้ เพราะพ่อก็มีเงินทองฝากเอาไว้ให้ก่อนตายไม่มากนัก เมื่อพยายามคิดเขาก็คิดไม่ตกสักที ชายหนุ่มจึงตัดสินใจไปที่วัดเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา ในห้องพระชายหนุ่มตั้งจิตอธิษฐานว่าจะค้าขายเกี่ยวกับใบชา เพราะเห็นว่าตนเองเคยอยู่กับเฒ่าแก่ที่ขายใบชามาก่อน จึงคิดว่าน่าจะเป็นการดีหากได้ทำกิจการด้านนี้ ทว่าในขณะที่กำลังตั้งจิตอธิษฐานอยู่นั้น เฒ่าแก่ที่เขาเคยอยู่ด้วยก็เข้ามาอธิษฐานจิตขอพร เพื่อให้กิจการเกี่ยวกับใบชา มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะที่เป็นอยู่ตอนนี้ ธุรกิจของเขาก็ยังถือว่าซบเซาอยู่มาก ทำให้เขาต้องมาขอพรเพื่อให้กิจการกลับมารุ่งเรือง เมื่อชายหนุ่มได้ฟังคำอธิษฐานของเฒ่าแก่ขายใบชา ก็เกิดความกลัวขึ้นมาในจิตใจ เพราะเมื่อคิดถึงต้นทุนที่มีอยู่น้อยนิดของตัวเองแล้ว จึงหยุดความคิดที่จะเปิดร้านขายใบชาทันที เจ็ดวันผ่านไป ชายหนุ่มได้คิดว่า พ่อชอบพูดถึงเรื่องของการค้าขายข้าวสารอยู่บ่อยๆ เพราะพ่อเคยทำงานที่ร้านขายข้าวสารของเฒ่าแก่มาก่อน เขาจึงคิดที่จะตามรอยทางที่พ่อของเขาเคยทำมา จึงได้ไปที่วัดเพื่อจะอธิษฐานขอพรให้ตนเองประสบความสำเร็จในการค้าขายข้าวสาร ในขณะที่นั่งลงกำลังจะอธิษฐาน เขาก็ได้เห็นพ่อค้าขายข้าวสารที่พ่อเคยไปอยู่ด้วย กำลังขอพรให้กิจการค้าขายข้าวมีความเจริญรุ่งเรือง เพราะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันการค้าขายข้าวก็ไม่ค่อยดีนัก เมื่อชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้น ก็ฉุกคิดขึ้นมากับตัวเองว่าตนมีทุนแค่น้อยนิด หากจะเปิดกิจการค้าขายข้าว ก็คงต้องขาดทุนย่อยยับเป็นแน่นอน ครั้นความคิดนี้ผุดขึ้นมา ชายหนุ่มจึงล้มเลิกความตั้งใจที่เคยมี วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปเป็นเดือน ชายหนุ่มก็ยังไม่กล้าที่จะตั้งกิจการของตัวเองสักที เขารู้สึกกลุ้มใจเป็นอย่างมาก หวาดกลัวในทุกเรื่องที่คิด ทำให้กินไม่ได้ นอนก็ไม่ค่อยหลับ เพราะความกังวลคอยเล่นงานอยู่เนืองๆ แต่เมื่อทนทุกข์ต่อความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว ชายหนุ่มจึงตัดสินใจไปที่วัดอีกครั้ง ทว่าพอไปถึง ชายหนุ่มกลับไม่รู้ว่าตัวเองจะขอพรเรื่องอะไร เพราะทุกเรื่องที่คิดไว้ ล้วนแต่มีปัญหารออยู่แทบทั้งสิ้น ชายหนุ่มถูกความกลัวครอบงำ จึงได้แต่นั่งนิ่งๆอย่างหมดอาลัยในชีวิต ในขณะที่เขานั่งอยู่หน้าหอพระ หูก็ได้ยินแต่คำขอพร ขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จ จากผู้คนที่มาจากทั่วทุกสารทิศ ยิ่งเป็นการตอกย้ำไม่ให้เขากล้าที่จะลงมือทำธุรกิจที่วางแผนเอาไว้ ในห้วงเวลาที่ความสับสนกลัดกร่อนใจ หลวงพ่อท่านหนึ่งก็เดินผ่านมา และได้ทักทายชายที่นั่งเหม่อว่า ทำไมมานั่งเหม่อลอยอยู่ตรงนี้ กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องอะไรหรือ เมื่อได้ยินเสียงทักทายดังขึ้น ชายหนุ่มได้ตื่นจากภวังค์ เขามองไปที่หลวงพ่อแล้วถามซ้ำว่า ท่านพูดอะไรกับเขา ครั้นรับรู้ถึงความห่วงใยที่ท่านมีให้ ชายหนุ่มจึงได้ตอบ ให้รับทราบว่า ผมกำลังคิดถึงกิจการขายใบชา และขายข้าวครับหลวงพ่อ ก็ดีแล้วที่รู้จักวางแผนที่จะทำงาน แล้วต้องกังวลต่อเรื่องใดอีก ในเมื่อโยมก็คิดไตร่ตรองไว้แล้ว ที่ผมเล่ามันเป็นแค่ความคิดเท่านั้นนะครับ แต่ความจริงคือผมยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย แม้แต่จะขอพร ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะขออะไรด้วยซ้ำไป เพราะทุกคนที่มาขอพรที่วัดแห่งนี้ล้วนประสบกับความยากลำบากในการทำธุรกิจทั้งสิ้น เมื่อฟังเรื่องราวของชายหนุ่มจบลง หลวงพ่อจึงได้กล่าวให้ข้อคิดแก่ชายหนุ่มว่า เหตุที่เธอยังไม่ได้ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่เธอมีทุนน้อยหรอก แต่อยู่ที่เธอกลัวที่จะเริ่มต้น และกลัวที่จะล้มเหลวต่างหาก เมื่อถูกสะกิดต่อมสำนึกที่ซ่อนอยู่ ชายหนุ่มถึงกับอึ้งต่อคำกล่าวทักทายของหลวงพ่อ เขาจึงได้พูดคุยเพื่อขอคำปรึกษาจากท่าน ผมควรทำอย่างไรดีครับ จึงจะสามารถก้าวผ่านความรู้สึกแบบนี้ไปได้ เมื่อชายหนุ่มเปิดใจที่จะรับฟัง หลวงพ่อจึงกล่าวให้ข้อคิดแก่เขาว่า ทุกสิ่งที่คนเรากลัว ล้วนเกิดที่ใจของเราทั้งสิ้น ความกลัวเป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวทั้งหมด แต่ความกล้าที่มีสติปัญญา คอยกำกับการตัดสินใจ และการลงมือทำ จะนำเราไปสู่ชัยชนะที่หวังไว้ เมื่อเธอรู้สึกกลัว ก็จงก้าวข้ามมันด้วยความกล้า เมื่อกลัวความล้มเหลว ก็จงก้าวข้ามผ่านด้วยการเรียนรู้อย่างระมัดระวัง ไม่ประมาทในสิ่งที่กำลังทำ แล้วทุกเป้าหมายก็จะเกิดขึ้นแก่เธอได้ เมื่อชายหนุ่มได้รับคำสอนแห่งความปรารถนาดีจากหลวงพ่อ ทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความกลัวด้วยความกล้า และทำกิจการที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ด้วยการศึกษาหาวิธีที่ถูกต้อง มีสติไม่ประมาทในการบริหารจัดการในทุกเรื่องราว จึงเป็นเหตุให้เขาประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ในเวลาต่อมา ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความกลัวทำให้เสื่อมจากทุกสิ่งที่เรากำลังแสวงหา เพราะเมื่อรู้สึกกลัว ความกล้าที่จะพาเราเดินเพื่อเข้าไปหาไปสืบค้น ให้เกิดปัญญาก็จะวูบดับไป เป็นการตัดโอกาสสิ่งที่ควรจะไปต่อให้หยุดอยู่แค่นั้น ซึ่งอาจจะทำให้ปลายทางของจุดหมาย กลายเป็นทางตันในเวลาต่อมา เมื่อใดที่รู้สึกกลัว เราต้องไม่ถอยออกมาจากความกลัวจนลนลาน แต่จงตั้งสติทุกครั้งเพื่อจับความรู้สึกหวาดหวั่นนั้นเอาไว้ก่อน แล้วตั้งคำถามกับใจตัวเองให้ได้ว่า ทำไมเราถึงกลัว เมื่อมีคำถาม จงสร้างสติให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลจนรู้แจ้ง ในต้นเหตุของความกลัวนั้น อย่างผู้ที่เตรียมพร้อมที่จะรับมือ ไม่หวั่นไหวแม้ใจจะรู้สึกเจ็บปวดบ้าง แล้วความกลัวก็จะเริ่มแปลงร่างเป็นความกล้า ที่จะทำให้เราพร้อมเผชิญทุกอย่างด้วยจิตที่ทรนง จงเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า และจงดูแลความกล้าด้วยสติปัญญา แล้วทุกปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกหวาดหวั่น ก็จะกลับกลายเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ที่จะทำให้เราหัวเราะได้ เมื่อเรื่องนั้นๆได้ผ่านเราไปในสักวันหนึ่ง